juki ของแท้นะครับเขาดูกันยังไง อันดับแรกเบื้องต้นนะครับดูงานประกอบดูภาพรวมทั้งหมดใต้ถ้าค้าไม่ชิดไม่คุกคีอยู่กับจักรจริงๆจะมองออกยากนะครับ ตัวก๊อปปี้บางตัวนี่ต่างกันแค่สีครับต่อมา โลโก้ juki นะครับไม่ใช่สติกเกอร์นะครับจะเป็นการสกรีนลงหัวจักรนะครับด้านหลังหัวจักรตัวนี้จะเป็นปั๊ม juki นะครับแล้วถ้ารุ่น แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ อี นะครับจะเป็นทรงนี้อย่างเดียวนะครับไม่มีทรงอื่นผสม นะ ที่จากก๊อปปี้ไม่มีก็คืออ่างน้ำมันปั๊มโลโก้ juki นะครับ จากก๊อปปี้จะไม่นิยมทำนะครับจะเป็นอ่างแบบเรียบๆนะครับแล้วก็ใต้ฐานจักรนะครับก็จะเป็นปั๊มแบบ juki นะครับก็จะมีรหัสนะครับผมนี้ดู standard ง่ายๆที่ลูกค้าสามารถดูด้วยตัวเองได้นะครับได้จากของแท้แน่นอน หรือง่ายที่สุดกว่านั้นนะครับเราก็ซื้อกับร้านที่ลูกค้ามั่นใจไว้ใจครับผมไม่จำเป็นต้องเป็นร้าน Ladda Sewingservice ก็ได้ครับลูกค้าสามารถสั่งซื้อ ได้ทั่วประเทศเพียงแต่ว่าก็ซื้อกับร้านที่ลูกค้า มั่นใจแล้วก็ไว้ใจนะครับสำคัญกว่าของแท้ของเทียมของก๊อปปี้นั่นก็คือเรื่องบริการหลังการขายครับผม ขอบคุณมากครับ